ตั้งตะงานงามตา ของทีมงานเทพโจโฉ ศิษย์เอกของแอดเทวดา คุณจะต้อง เขียวให้ได้ไอ้หลาน ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆดีหลาย ขอให้ทีมงานเทพโจโฉ จงโชคดี
สามร้อยยี่สิบ
กับแม่นแล้วครับของลูกลูก
โอ้ยจะมันหูมองเล่นครับ
มันจะได้แยกไปมันจะเป็นมวยเก้าหู้เล่นเราอ่ะ อ่ะปอธนวัฒน์ครับ บาทบังตัดสินก็ได้ อ่ะ
เขามาอยู่บางแหลกเขาเป็น ไหลน้ำฟงไปเลยเป่าให้ซื้อเว้ย มันคือมันมีเหล็กมีเหล็กจังสี่วะบาง
ชัดเจนตลอดท่านสบายใจครับ ขาวบางบางลางนะครับ ยังทำเวลา ตามลงมา ตั้ง สามร้อยแปดสิบห้าคะแนน
ขั้นตอนการ ลงน้ำฉาบนมนะครับ
ตกไปบ้านเด้ออย่าตกมานี่เถอะมาแรกค่อยตก เข่าออกยางไหล วานเข่าเข่าออก หมดบ่ตกบาท
โอ้เสียเล็กเมียยี่สิบก็มาแล้วนะครับคุณ
เตรียมยาดมด้วยเตรียมยาดมด้วย หนามือตามัวเลย จะจะเบิ่งมือที่ละ ผมเป็นหิวเขาเลยดิ
ครับอึ่งไข่ยังทำการเปิดต่อนะครับอึ่งไข่เด้อ อึ่งไข่ยังทำการเปิดอีกนะครับสนใจมาเลยครับ ที่เบิก
ป่ากับห้องไล่ดากมาแล้วต้องพุ่น มืด แลเอ็นเอ็นมาเลยจันเฝ้าตกเด้อ โจโฉจุดแล้วซะก่อน
โกแก่ สิบ สามสิบ
กูเลยโทรมาอีกบาน
ราคายังเกาะ
กระเป๋าพี่
อะไร
ครับพี่เจ๊กระเป๋าเก่ง
ทางบ้านใหญ่คือว่าสีฐาน
สี่ฐานแล้วตั้งเรียบร้อยแล้ว
เรียนบ้างใดละบาทเนี่ยหลายฐานไม่เรียน
สี่ฐานตั้งให้เรียบร้อยแล้ว
คือว่าสีฐานขอสิเบิ้งฐานใดละก่อนบาท
เล่นไปน้ำกินเบียร์ไปน้ำรวดบางเดท่านกับท่านบางเดบ่ท่านกับบ่ต้องเล่นมัน
ไปทางไหน ไปส่งลูก เดี๋ยวเอาของลงขาย
ครับอุปกรณ์ป้องกันบั้งไฟนะครับ ของกองคาดมาถึงเราด้วยท่านเด้ออยู่ข้างเต้นล่างนะครับ อุปกรณ์ป้องกันบั้งไฟ มีกาวมีหลายอย่างนะครับ กระดาษเดือม หมูหันน้ำโชค หมูหันหมูกรอบนะครับ มา ด้านหลังก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
หิวเขาปะตุ้ง
สั่น
หิวเขาอยู่บ่
ข้าวผัดกะเพราแซ่บก็เลยกินมาเจ้านี่เขาทาอยู่เห็นดีอยู่ บากบัวครับบากบัว แม่ค้าพ่อค้าผู้ใดหาบากบัวนะมาขายนี่เด้อ ผลไม้น้ำ เอามาสุดจะไม่ได้ที่มงนี่ท่าน ขอบคุณพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ทุกท่านครับที่มาร่วมชมงานในวันนี้ ทางผู้ประกอบการฝากขอบคุณพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ทุกทุกท่าน เอามะละกอให้หน่อยสักยี่สิบบาท มะละกอเนี่ยมันมีวิตามินซีเยอะ
แนวอื่นยำบ่ได้ก็บ่ว่า กับประธานจุตนีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะท่านเด้อ กับทีมงานเทพโจโฉนะครับเกิดพ้นเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สอดต่อแล้วนะครับ
บักนาวนี่วิตามินอย่างหลายบักนาว สิหมอ
ครับ
บักนาวนี่วิตามินอย่างหลายบักนาว ไม่แงวล่ะ
บริถือมาเงี้ยวขึ้นเบิ้ง มาเงี้ยวกินได้ไหมถามผมอยู่
เทแป้งเองเนี่ย เนี่ยนั่งเทแป้งเองเลยเนี่ย
วันหน้าไปหาหมอ ถือบักพร้าวสุกไปนำ บักพร้าวสุก
แม่หาง โขแก่ มันทุกเม็ด สิบสามสิบนะครับนี่กำกับ อ่าพี่น้องพิจารณา ครับพี่เลี้ยงคนสุดท้ายแต่ละลงจากฐาน ความปลอดภัย เดินประธาน
อเฉลิมพล ช่อง ทัศโนวาหรือว่าหมอกบล สอพระอีสานอาวแดงกำไรแสน นี่คือผมไม่รายการมือนะท่านเด้อ
ขออนุญาตท่านประธานครับหนึ่งร้อยสี่สิบ
อำเภอหนองฮีนะครับ ฟังทั้งนั้น
ตกแต่งอยู่บนฐานนี่คือเทพโจโฉนะครับ ฐานจุดไฟบ้านคุ้มครับ กำลังล็อกหาง ตกแต่งหมกไฟอยู่บนฐานด้านบนนะครับคือทีมงานพี่เลี้ยงเฮา ปากเขาห้องคึมคำคึมคำอยู่เอ้าหมองนี้กำลังเปิดพอดีละ
นี่ค่ะ
อย่าเพิ่งมาเด้อฝนเด้อ
ครับแข็งแรงและอดทน จับสู่กันไป
กับตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไป กับทีมงานเทพโจโฉนะครับ โอบเจริญเกิดพ้นผ่านฐานเลยนะครับโอบเจริญ หลังจากนั้นเป็นลูกชายลาเป็นดงบางยกไว้เป็นอเฉลิมพลบวกแจ้งเลขค่าแล้วนะครับทยอยถอยหลังลง เริ่มบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน เทพโจโฉ หน้าที่ระทึกใจใกล้จะเกิดขึ้น คุ้มสเตเดียม อ่ะไปเรียงเรียบร้อยนะครับรอความปลอดภัยจากพี่จากน้องขยับขยายออกนะครับ
ตั้งตะงานงั้นตา ของทีมงานเทพโจโฉ ศิษย์เอกของแอดเทวดา คุณจะต้อง เขียวให้ได้ไอ้หลาน ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆดีหลาย ขอให้ทีมงานเทพโจโฉ จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไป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  กันบ่ได้ก็ขึ้นว่าสิขึ้น
ขันบ่ได้คิดว่าสิเกิด
คันเสียนเบิ่งกะบ่ได้
เดินเดินกะบ่ได้
ย้อนว่าข่อยเป็นคนมักไร
ย้อนบ่ค่อยเป็นคนมักเลย
ออกจากบ้านละยิ้มแย้มแจ่มใส
เขาขี้ฟ้าจำปั๊บ
ออกจากบ้านละยิ้มแย้มแจ่มใส
ยามเมื่อบ้านบ่ได้ฮอดบักทุเรียน
เหมือ
เมิด เมิด
เนียนๆครับผม
ถึงใครบังที่สิบสอง
ลำตัวบินเนียนๆครับจากทีมงานเทพโจโฉครับ
ครับผม
ไล่
บินจำจำนะครับ บินจำจำเขากี่ฟ้าจำบับ
ทิศทางของสาดีเยี่ยมนะครับของทีมงานเทพโจโฉ
เออ สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอด
หลุนกันเบิงกันหลังเมฆนะครับตอนนี้
ตอนนี้เขากี่ฟ้านะครับบางหลังกี่ฟ้า บ่เห็นยอดบ่เห็นข้อดอกแต่ว่าลำโตนั้นบินเนียนดีเหลือเกินนะครับบ่ฝ่าวบ่ฟังบ่คอยบ่แห้งพอดิบพอดี นะครับบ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 ับไปแล้วก็มุดขี้ฟ้าบึ๊บนะครับ บาง โอ้สีเสียไม่แล้วนะครับ
ดันตัวเขาเมฆในจังหวะสุดท้าย
งานเฮานะฮะ
กับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะท่าน
ออกไปแล้วนะครับ
ออกแล้วนะครับท่าน
ความถึงกำลังตลอดท่าน
เออ แม่นบ่นอบาท ลูกเอ้ย
ร้อยห้าสิบ
อ่า อุ้ยมันใหญ่แท้
สองร้อยยี่สิบพัน
อ๋อบอกไฟทอหาตัวนี้ ตอนนั้นว่าไฟทอนิ้วทอ หกขุน เปิดดำนี่มาเลยพอไอ้พุ่น ต่างราศีเนาะเจ้า
โตจุฬาศรีเวลาจุบ้านบักทิศพละ
อ่า
ถึงเมฆขาวก้อนนี้นะครับทางขวา
ครับผมสี่สิบผ่านจากนั้นลงมาอีกร้อย กับพี่น้อง กับพี่น้องให้ความสนใจกับตัวเลขที่พี่น้องกำหนดกันเด้อ สิได้มากในสำนักนั้นโปรดติดตาม นะโปรดติดตามท่าน เบาดีเบาดี
กำลังได้ยี่สิบท่าน
ครับ อ่ะลูก มือมีมาอีกบ่มือ อ่ามีมาอีกเหลาหางออกอีก เอามันเบากว่านี้
สามสิบผ่าน
ครับผม อ่ะขอแห้งขึ้นมาไฟขึ้นลูกไฟไป
อ่าทางนี้รับเลยเด้อครับเด้อทางนี้รับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอจุดจุดศูนย์เวลาด้านนอกนะครับได้ลงนะครับ
ไป เงินหกร้อยแจก ให้พ่อใหญ่แดงพ่อใหญ่แดงสิมาซื้อทุเรียนมา
ศูนย์เวลาด้านนอกได้ลง
ทำเวลาด้วยท่านเด้อ คอยโยกคอยเคลื่อน
ยังนะครับบ่ทันลงนะครับบ่ทันลง
ตามลงมา ตึก สามห้าห้า
สามร้อยห้าสิบห้า
สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนครับเทพโจโฉ